เอาละครับมาอยู่เกม Ark Survival Evolved กันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เราก็จะไปจับค้างคาวน้ำแข็งกันนะครับ ไป เชฟ เฮ้ย พาสสิบนกรอไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว นกวันนี้มันพาสสิบเลยวะ เราเคยเอาไปจับตัวอะไรเปล่าวะ นกตัวนี้ น่าจะไม่เคยนะ เดี๋ยวมาพาสซีฟกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันตีตาย ไป ค้างคาวน้ำแข็งผมเจอที่เขาลูกนี้ครับ อืม น่าจะแถวนี้ครับ แถววันก่อนๆเจอแล้วครับ อยู่ตรงนู้น อืม ตามมา ตามมา ปึ๊บ โอ้โอ้ติด ติดอะไรตอนนี้ไหม ไป ปึ๊บ โอเค สองนัดน่าจะอยู่ ไม่อยู่อ่ะ ไม่โดน โอเค ล่วงครับ ไป แรปเตอร์ เคลียร์ก่อน เอาเนื้อพามเลยครับ ไป รอ ไม่น่ามีตัวครับ เลเวลก็สวยครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ปลาฉลามขึ้นบก เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะทันอยู่นะ น่าทันอยู่อะ มาก่อนเมื่อ part ก่อนผมก็ได้ไปฆ่ามันนอกรอบนะครับ ล้างแค้นนะครับ ใช้นกไฟนั่นแหละครับไปฆ่า เดินสำรวจรอแป๊บนึงครับ ไม่น่ามีตัวอะไรมาตีแน่หรอกตรงนั้นแหละ เสือ ไม่น่ามามั้งไกลอยู่ โอเคครับ ใกล้ได้ครับ โอเคได้ครับ ไป ขี่กันเลย ค้างคาวสายพันธุ์ปกติจะขี่ไม่ได้ครับ ไปฆ่าไป speed ก่อนเลยเลือดอุ๊ จะมืดแล้วเนี่ย ไปเลือดไปห้าหมื่น น้ำหนัก stamina แล้วก็ที่เหลือ speed ไปนกกลับบ้านกัน ไป speed ยังไม่ค่อยเร็วครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่ม mod speed costume มาครับสัตว์บางตัวมันวิ่งช้านะครับเดี๋ยวจะเอามาช่วยทำให้วิ่งเร็วขึ้น โอ้ stamina จะหมดแล้ว พักฟื้น stamina ไปหนึ่งนะครับ มีคาโน่เดี๋ยวฆ่านะ ไป มา แทะเนื้อมา ปึ๊บ โอเคครับ speed ประมาณนี้ก็เริ่มเร็วครับ ไปไปถึงบ้านก่อนมืด บ้านนี้ผมก็ได้ทำการเปิดไฟนะครับก่อนหน้านี้ลืมเปิดตลอดเลยครับ อัพ damage ขั้นหนึ่ง ไปข้าวหมูไป ก็ยังมีมัดโอเคปล่อยไปก่อนนะครับ คลิปที่แล้วนี่ตายไปโดยที่ยังไม่ได้ถ่ายปกคลิปเลยครับ ไป ขั้นหนึ่ง ที่เหลือ damage โอเคถึงบ้านแล้วครับ นก stop โอ้โห แสงสะท้อนกับปีกก็สวยเหมือนกันนะ เนี่ยแสงสะท้อนมองไม่เห็นหน้า เดี๋ยวต้องปิดไฟบางดวง แสงจ้าไป ดีขึ้นไหม เอาไปจอดตรงนู้นแล้ว บินถอยหลังได้ไหม ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะถึงจะบินถอยหลังได้ แสงสะท้อนมันสวยเหมือนกันนะ ไป เออสะท้อนกับไฟแล้วมันสวยจริงๆอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ไป ไปลุยกันต่อ ไป พาราซอ ปึ๊บ ไป โอ้ ได้ยามาด้วย ใช้เลยนะ สปีด เอาไปสามร้อยแล้วกันนะครับ เลือดหนึ่งแสนที่เหลือ damage โอเค ประมาณนี้ก็น่าโอเค อืม มีตัวอะไรข้าง แมมมอสนะครับ เออ แมมมอสเราก็ยังไม่ได้จับ เออสะไดทิมาสเรายังไม่ได้จับเลยตัวดีกว่า กะจะสร้างบ้านเหมือนกัน เออ ตัวตีพามอัลฟา พามอัลฟาตัวอะไรวะ ช่างมันแล้วกันครับ หมูป่า แมมมอสอีกตัวหนึ่ง ไป ค้างคาวก็ damage ก็ ไม่ถือว่าแรงมากครับถ้าเทียบกับตัวอื่น ค้างคาวสายพันธุ์ปกติจะอยู่ในถ้ำนะครับตัวนี้มันตัวของ mod ไอโนกิมันก็เลยมีเกิดข้างนอกครับ อ่ะไม่ตาย ครับหมูป่านี่ถึกเนาะ ไป ตายแล้ว อัพ damage ไป ตรงนั้นมีศึกว่ะไปแจม โอ้ไททัน อืม ไททันนี่จับยากครับแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มด้วย speed มันช้านะครับเล่นอะไรมากไม่ค่อยได้ ดูไททันนัสป่ะ ปึ้ง โอเค ตายหมด ทีเล็กไม่ยืนทำอะไรวะ เฮ้ยลิงน้ำแข็งปล่อยไป อันนี้อะไรจระเข้ มังกรน้ำแข็ง ไหวปะวะ ไม่แน่ใจครับว่าไหวไหม เลือดหมื่น ยังพูดไม่จบ ไป อืม ตีหกพันยังไม่ตายเลยมังกรน้ำแข็งตัวเมื่อกี้ไม่น่าไหวนะ ไปแรด แม่ลูกมั้งปล่อยไป หมาป่า อัลฟา อัลฟาสีขาวสวยเหมือนกันนะ ปกติผมเจอแต่อัลฟาหมาป่าสีแดงนะ ก็ว่าอยู่ตัวมันใหญ่ๆ ไป โอเค มาถึงตรงที่จับทีเล็กพิษเลย ตรงนี้มีมังกรเราต้องระวังครับ เดี๋ยวตาย โอ้โหแสงแดดยังตาย อ้าว Badass เหรอเผื่อฆ่าไปแล้ว ตรงนี้มีสไปโนอยู่ สไปโนพิษเกิดเยอะฮะ แต่เวลน้อยหมดเลย อ้าว ตกน้ำเฉย นั่นไงค้างคาวกูฆ่าไป เออ อยู่บนหินนี่ก็ดีนะ ปึ๊บ เอานาโคติกมา เนื้อนอกออกมา ไป ไปกันต่อ ตรงนี้ก็ ไม่รู้ Warden มันหายไปไหนครับ ทั้งสองตัวเลย ตอนกลับมาก็ไม่เจอ Warden ละ มีนิดลิงเหรอ อันนี้สับเขาปกติ ตัวนี้แรปเตอร์ไฟ เลเวล ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ทีเล็กไฟ เดี๋ยวก็ค่อยหลังๆค่อยมาจับกันนะครับ จับทีเล็ก Badass ไปเยอะ เดี๋ยวก้อนก๊อต ตัวนี้โหดเลย มังกรบอส อือหือ พาราเซอร์ โอเค ฆ่า ปะ โฉบไปไม่ตายวะ ทีเล็กน้ำแข็ง เวลเยอะมากเลยครับเนี่ย จับมาแล้วจะโหดน่าดู แบ็คฮาร์ดก็อตลิงเวลสิบสอง มา โฉบ อืม มีตัวอะไรฆ่าไหมเนี่ย ไป ฆ่าไป คาโน่ โอ้ มีมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย อันตรายนะ เดี๋ยวเอา มาติดอยู่นี้เหรอ ดูผิด เดี๋ยวเอากิก้าไปฆ่ามันแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราผ่านบ่อย เดี๋ยวจะเวลาเอาสัตว์เลือดน้อยๆมาเดี๋ยวโดนมันฆ่า คอยาวเวลสามร้อย ไป ปึ๊บ จอดไปนี่ เบี้ยวปะ โอเค ไปเอากีก้าไปเคลียร์แบ็คฮาร์ดบัมมี่ ไม่ได้เอามาอาละวาดนานละ อืม มีไข่มุกดำมาด้วย น่าได้จาก ที่ฆ่าพาวฟ้าไปมั้งครับ อ๋อแสดงว่าได้เวลเยอะดิ ค่าประสบการณ์ไม่ค่อยขึ้นหรอก ไป พลังป้องกันของพวกมังกรเทพจะค่อนข้างสูงนะครับ คราวก่อนที่เอาดาบไปฟันก็ ดาบก็เสียหายเยอะเลยครับ ไปใกล้ถึงแล้ว เลยตรงนี้ไปก็ถึงแล้วครับ มาดูสิใครจะแน่จริง มันอยู่กับคุณนะครับเบอร์ยี่สิบสี่เยอะกว่าคราวก่อนอีกครับ มา ปึ๊บ มาใครจะตาย สีเลือดไป ประมาณ สองพันนะฮะ พวกมังกรเทพนี่จะทำให้สตามิน่าลดลงเยอะด้วยครับ ใครตีกูวะ ไป กลับ เดี๋ยวจับกาลิมิมัสด้วย กดขี้ไปหนึ่ง กาลิมิมัสตอนนั้นเจอมันตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ หรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้ว นี่ปะ ไม่ใช่ดิหมา หรือว่าเผลอฆ่าตายไปแล้ววะ เอาไว้เดี๋ยวค่อยไปหาจับนอกโลกก็แล้วกันนะครับ ไป ต่อไปก็ จะทำอะไรต่อดี เฮ้ย จับอันนี้โดโด้ดีป่าวะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกกันครับ อันนี้โดโด้ เออทำลูกดอกเพิ่มกันครับลูกดอกเสียไปเยอะแล้วเหลือเจ็ดสิบกว่าๆผมได้เอาตู้มาติดตั้งบ้านนี้ด้วยครับ อันนี้ก็ออสเตอร์ครับแล้วก็มีอันนี้ของ ตัวอะไรจำไม่ได้แล้ว ตู้เออโต๊ะนี้ ขาดแรมมัชชูมกับออร์แกนิกโพลิเมอร์ แรมมัชชูม ตอนนี้หมดวะ เอิมตอนนั้นฟาร์มมาเยอะอยู่นะ อ่ะ อันนี้เป็นสุ่มของครับ เมื่อกี้ได้ <laughs> skin ไรเดนมาเพิ่ม ในนี้โต๊ะนี้เหรอ อ้าวไม่ใช่ แล้วมะชุมเอาไปไว้ในหมดแล้วเนี่ย อืม จำได้ว่าฟาร์มมาเยอะนะ เอาไปใช้ทำอะไรหมดวะ อ้าว ทำไมอยู่ skin หลุดอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มันถอด skin เราอ่ะ เกาะแหกไปหลายชิ้นแล้วเนี่ย ซ่อมเกาะแล้วกันนะครับ แล้วมาชุมเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่ จำไม่ได้แล้วว่าเอาไปใช้ทำอะไรหมด อันนี้จะเป็นโต๊ะคราฟของไอ้หมอดตู้เนี่ยครับ จะเป็นเหมือนไหปลาทอง เอาไปใช้ทำอะไรหมดวะ จำได้ว่าฟาร์มไปหกร้อยกว่าๆเลย เฮ้ย ยังเหลืออยู่เลย โอเค เหลืออยู่นิดหน่อย เมื่อกี้มองไม่เห็น ออร์แกนิกโพลิเมอร์ ออร์แกนิก ได้หกดอก เลขที่บุก็ยังไม่ได้เอาไป โอเค ซ่อมชุดเกราะก่อน เดี๋ยว อี พี ไหนจับมังกรดีวะ ขาดหนัง หนัง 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 หนังอยู่ข้างล่างปะ เออเจอละ เอาไปครึ่งหนึ่งเลย ปั๊บ อีกสองชิ้นก็จะพังแล้วอ่ะ ถ้าสวมอันนี้มันจะเป็นไงวะเนี่ย อืม เอาสกินออกแล้วเอานี้ใส่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> มันใส่หน้ากากอะ แล้วประเด็นคือผมยื่นออกมาจากหมวกเลย ผู้บริหารฟาทูเยอะ ครับ เอาสกินคืนแล้ว ผู้บริหารฟาทู โอเค เอานกไฟไปเก็บก่อนแล้วกัน วันที่อัดวันนี้ยังยังไม่ถึงปีใหม่ครับ แต่ว่าอัดไว้เผื่อก่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวา แต่คลิปนี้น่าจะได้ลงปีหน้าเลยครับ ลวก อาจจะปลายปลายเดือนหน้าเลยมั้ง ดูจากเวลาที่ลง จะลงคลิปทุกวันพฤหัสนะครับ ปีกค้างคาวลงมา อุดลวก เหล็กตอนนี้ก็หลอมไว้จะไปเตรียมสร้างบ้านใหม่ครับ นี่ฟาร์มมาเยอะเลย โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับ สวัสดีครับ